สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> พี่น้องเอ้ยย่าว่าสิมาเบิ่งเฮ็ดอันดำดำดำขาเหลือง ดำขาสมเนาะ มองนี้บ่ออกจ้ะพี่น้องแต่ย่ามาพ้อเฮ็ดอันนี้จ้ะพี่น้องจ้า มาพ้อเฮ็ดอันขอนสนจ้ะพี่น้องแต่มันบ่ได้เกิดน้ำขอนสนได้จ้ะ มันเกิดน้ำขอนอัน ขอนอันเบิกจ้ะพี่น้อง เบิ่งนะพี่น้องจักสิได้บ่ได้ดอกจ้ะมันบานเบิดล่ะ มันลักเกิดแต่ย่ามถึงนะพี่น้องเบิ่งโตทากก็กินจนสิเบิดละจ้ะพี่น้อง อุ้ยเอาได้อยู่จ้ะพี่น้องลังดอกจ้ะ หังบ่ได้เบิดสู้ดอกจ้ะพี่น้อง เห็ดขอนสวนอุ้ยบานเบิดยังวะ เนี่ย พี่น้องเอ้ย เกือบมันมาบ่ทันเกือบมันบ่ได้กิน จ้ะพี่น้อง ดอกงามๆอยู่ โดดสิอย่าไปเด้อ ดอกยังอ่อนอยู่จ้ะพี่น้องแต่มันบาน จะพากันไปเด้อลูกเด้อ บ่ได้ลามลูกไว้เด้อ โอ้ยโอ้ยทากตัวนี้ ทาก นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดขอนสน จ้ะ <laughs> ตัดออกไปนำบ่เอาก็มี จ้ะพี่น้อง ดอกนี่ดอกบักใหญ่ถือทากกินไปเครื่องนึงจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งแน่ตา สั่งเนาะทากกะแต่มันไว้ <laughs> เห็ดขอนสนน้ำเพิงจ้ะพี่น้องนี่ งามงาม เกือบมันบ่ได้กินมันตัวละ นี่จ้ะ อืม เห็ดขอนสนน้ำผึ้งเบิดแล้วจ้ะพี่น้องซุ่มนี่มิตรทากกินปล่อยเพิ่นไว้ซะ ปล่อยเพิ่นไว้ให้ทากกินซะ นี่จ้าพี่น้อง โอ้ยได้ละหน่อยนึงจ้ะพี่น้องพอได้แกง ไปต่อกันเลยจ้าแครอทจ้ะพี่น้อง เห็ดแครอท ตัดเอาจังสี่แล้วจ้ะมันเห็ดแครอทจ้ะ แกงแซ่บจ้ะเห็ดแครอท นี่จ้ะ หลายดอกอยู่จ้ะพี่น้อง ทั้งเพีย เห็ดแครอท นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง โอ้ยขาเน่าจ้ะพี่น้อง บ่เอาดอกขาเน่า นี่จ้า โอ้ยงาม งามแท้งามว่าเห็ดหาด เห็ดหาดเห็ดหาด นี่ เห็ดแครอท นี่ แกงแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดแครอท ลูกไส้ อันนี้เป็นเห็ดดาว เห็ดดาวจ้ะพี่น้องนี่เห็ดดาว โอ้ย เนี่ย ห้อยทากกิน เห็ดเผิงหวานน้ำมันนี่เคยออกกับหวานได้ออกจ้ะพี่น้องหรือบ่ออกแล้วก็บ่รู้ดอก ซ่องสิบ่ออกตั้งปีนี้ อันนี้เป็นเห็ดอัน เผิงดอกสีเก๋าลัคถือทากกินไปเบิดแล้ว จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวย่าหาก่อน เออโอ้ย พี่น้อง เห็ดเผิงดอกสีเก๋าลัคจ้า โอ้ยเน่านะ ต้องได้ปาดออกจ้ะ อุ้ยดอกนี่งาม อันนี้ต้องได้ปาดออกเครื่องหนึ่งจ้ะพี่น้อง เพิ่งดอกสีเก๋าลัคแกงแซ่บจ้ะพี่น้อง แต่เพิ่นหังบ่ค่อยงาม พาพี่น้องปีนเขาอีกแล้วจ้ะ เห็นน้ำบ่คะแสงแดดส่อง ปีนเขา จ้ะพี่น้องเห็ดผึ่งดอกสีเก๋าลัคดอกน้อยๆนี่ อย่าว่าสิมาเบิ่งเห็ด ดำ ขาส้มจ้ะพี่น้อง ว่ามันสิ ใหญ่บ่นะนะจ้ะพี่น้อง ดึงบ่ได้ได้จ้ะอันแนวนี่ หัวหลูดทันที เพราะว่ามันเกิดน้ำมอดนี่ ดึงยากจ้ะพี่น้อง จ้ะ ปีนเขาต่อจ้ะพูนทั้งเทิงพุ่นละจ้ะ ไปเรื่อยๆ พี่น้องเบิ่ง มีฮอยคนมาตัดถิ่มใหม่ๆเลยจ้ะ มีคนมาตัดถิ่มใหม่ๆเลย เฮ้ย เจ้าพาพี่น้องมาซ่อมเบิ่งอันเห็ดดำขาเหลืองจ้ะพี่น้องว่ามัน ใหญ่หรือมันแห้งตายเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย อันที่ผ่านมาคือแห้งตายเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ซุ่มน้ำปลาหยาเนี่ยมันซุ่มอยู่จ้ะซุ่มแห้งตายก็มีจ้ะพี่น้องเห็นบ่ แห้งตายก็มีหลายจ้ะพูดอ่ะ มาเบิ่งทางพี่จ้ะว่ามันแห้งตายบ่ที่จงไว้ โอ้ยพี่น้องเบิ่ง ปีนี้ย่าบ่ได้เก็บดอกจ้าเห็ดตำขาส้มขาเหลืองก็ได้ แห้งตายเบิดแล้วจ้ะ แห้งตายเบิดแล้ว นั่น บ่ได้เก็บ บ่ได้เก็บจ้ะ หลายๆแห้งตายเบิด โอ้ย จ้ะพี่น้อง ปีนี้สรุปว่าไม่ได้เก็บแน่นอน เห็ดดำขาส้มขาเหลือง จ้ะ ไปหาบังเก็บเห็ดอันทั่วเทียบทั่วแดนเฮาคือเก่าละจ้ะ พี่น้องพี่น้องเฮ้ยเขาจะมาเอาเบิดนี่จากแล้วล่ะจ้ะ หาเก็บเอาเห็ดอัน อันนี้จ้ะ อันนี้เฒ่าแล้วไปตั้งใด เฒ่าแล้วจ้ะ สละดอกนึงเห็นอยู่นี่ โอ้ยส่งคือสีเฒ่าแล้วจ้ะพี่น้อง สั้นกะสั้นย่างกะยากย่างมาเจอเขาเจ้าเอาก่อนอีกนะ นี่จ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ เบิ่งนะพี่น้อง สั้นลงไป พูดละแต่หนทางข้างใต้คน ห้อยเขาเจ้าเอาขาวจุนพูนจินพีนตัดดอกทิมไว้ โอ้ย เมื่อวานว่าสิขึ้นมาแล้วจ้ะมันเมื่อยก็เลยเลิกเลิกบ่ได้ขึ้นมาอย่าว่าสิมาเอามือนี่ มันมาเอาก็เลือกดอกได้ละจ้ะเพราะมันเฒ่าเนาะ ไปต่อจ้ะแต่บ่น้อพี่น้อง ขึ้นปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปทั้งพี่จ้ะพี่น้องไปตั้งใดดอกนี่ เน่าจ้ะ โอ้ยเป็นล่า เฮ็ดอันนี้เป็นจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องขั้นว่านั่นกัน เป็นล่าเบิดจ้ะ ว่างกะตากับบ่ได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าอันมันสั้น <laughs> ย่านกะตาความหาหมองว่างบ่ได้ ย่างต่อจ้ะจ้ะพี่น้องดอกหนึ่งทั้งพี่จ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้องเห็นน้ำบ่ นี่จ้ะพี่น้อง ได้หมองว่างกะตาแล้ว <laughs> นะพี่จำกันเรือตาเขาเจ้าอยู่จ้ะดอกน้อยๆเขาเจ้าบ่เลียวเห็นเบิด เฮ็ดอันนี้แกงแซ่บเด้ จ้ะ ดอกน้อยๆนี่เอาได้บ่ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกนี้เอาได้บ่ดอกนี้ ปีนเขาก็เมื่อย ล่ะ โอ้ยพี่น้องขามันเน่า เอาบ่ได้ มุนอุบอับยับแล้วจ้ะ ปลากระไดฮะ ไปต่อจ้ะพี่น้องทายยากเจ้าก็สิบ่ได้ทายได้จ้ะเด้อ อืมจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่งามๆอยู่จ้ะพี่น้องดอกนี้เด้ โอ้ยเน่า นี่จ้ะ สลัดดอกหนึ่งเห็นแบบๆอยู่เหนียวพี่ จ้ะ ท่านพี่เด้ เอาได้บ่หมุนมาก่อนจ้ะพี่น้อง หมุนก่อน โอ้ยตายมืน โอ้ยกิ่ง โอ้ยดอกหนึ่งทั้งปีจ้ะพี่น้องงามๆ แม่นบ่นี่ โอ้ย คือเป็นตะปูด เห็นบ่จ้ะพี่น้องห้อยเขาเจ้าตัดไว้ เห็นบ่ ห้อยเขาเจ้ามาตัดไว้จ้ะพี่น้อง ต่อจ้า นี่จ้ะ สองดอกนี่เท่า ดอกนี่งาม ดอกนี้เด้ อู้งาม เออเออโอ้ย เปลี่ยนถุงผ้าไหมล่ะลืมเอายากันยุงมานำพี่น้อง นี่จ้ะ มันสั้นจ้ะพี่น้องเจ้าลาน นี่เอาดอกนี้ยังไม่ได้ตัดขาบ่ มันสั้นกิ่งดิ่ง เห็นดอกหนึ่งทั้งพี่จ้ะ ตุปุอยู่ งามจ้ะพี่น้อง โอ้ยตาย เมื่อย เมื่อยจ้ะพี่น้อง ปีน เดี๋ยวสิพาไปทางไม่ละจ้ะเมื่อยแล้ว โอ้ตายตายกิ่งลง จ้ะ งามงาม เอาเอาพี่น้องเบิ้ง กระลอกแลนมา ซะละ พุ่นพุ่นไปแล้วไปแล้ว กระลอก <laughs> แลนมาเห็นก้นหยุดเกือกรถ <laughs> มันก็ยังมีหลีตาคนอยู่จ้ะดอกหนึ่ง ตัดออกหลายๆจ้ะพี่น้องนอนเห็นบ่ เห็นบ่จะเป็นหูอยู่นั่น ใหญ่ไว้ๆได้จะนอนนี่ นี่จ้ะ นี่จ้าพี่น้อง คนหลายแห้งคักมือนี้ คนขึ้นมาหลายคักแถมมือนี้พี่น้อง ไปมองได้ก็เห็นแต่ห้อยตัดขา <laughs> มือนี้เย้ามาสวยบอกว่านะบ่สวยนะ อ้าวดอกนี่ก็ได้บานนี่ จะได้แต่แต่ดอกแล้วเนาะ ได้แต่ดอกอีหลีพี่น้องเอ้ย ได้แต่ดอกก็เอาแต่ดอกนี่ละจ้า ดอกนี่ก็สิเอาจ้ะพี่น้องอึดแล้ว เอาจ้ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่มีห้อยคนมาตัดขาไว้ ขาเฮ็ดอันนั่นไว้ เฮ็ดแม่มดไว้พี่น้อง มื้อนี้คนหลายจ้ะพี่น้องเอ้ย ได้แต่นำกลเขาเจ้าเขาเจ้ามาแต่เช้าๆพุ่นได้จ้ะ มาแต่เช้าๆยาวจ้ะ แลนไว้หลายจนว่าเมื่อยจ้ะพี่น้อง <laughs> จักสิย่างไปทางใดเมื่อยเลยพี่น้องเย้าน่ะ นี่เอาจ้ะได้เครื่องนึง โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งมองนี่ละสิพาย่างไป อ้อมเมื่อบ้านจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยๆมันยังยั่งอยู่น่ะขาวๆนั่นน้อยๆนั่นก็จะบ่เอามัน ไปจ้ะพี่น้องไปต่อจ้ะ พี่น้อง ป่านี่เห็ดเบื่อออกหลายหลาย เห็ดเบื่อ ทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ พุ่นจ้ะ ออกหลายคักจ้ะป่านี่ ปีกายบ่ได้ออกหลายได้จ้ะป่านี่ แต่ว่าปีนี้เห็ดอันนี้ออกบ่ค่อยหลายแต่ว่ามีหลายอยู่ป่านี่ล่ะจ้ะ ป่านี่ออกหลาย <laughs> เออ ไปต่อจ้ะพี่น้องยาวกับย่างเมื่อยแล้วล่ะคนหลายแห้ง ไปใส่บ่เป็นแล้วจ้ะ เพราะว่าลูกลูกยาวมึนนะพี่น้องก็ก็สิ ไปเจ็บไก่เขาเจ้าบ่ได้ก็ได้ลูกมึน ฮะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง หาทางเมื่อตัว ได้บ่ล่ะจ้ะพี่น้อง มันจะได้ตะขาซะบ่ <laughs> โอ้ยหน่อ อุ้ยขาคือขาคือจังเอี่ยมแต่อันนี้ โอ้ยพี่น้อง ขาเอาได้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ได้จะเอาขาก็เอาได้จ้ะพี่น้อง อุ้ยเนาะ มื้อนี้เขาเจ้าได้เฮ็ดเขาเจ้าก็สิได้เฮ็ดอันซุ่มดอกกันบานนี่ล่ะจ้ะ คิดว่านะจ้ะ เพราะว่าเห็นตาตัดขาเป็นซุ่มดอกกันบานแม่ทีมมาจ้ะ ไปต่อจ้ะ เอ๊ะจ้ะพี่น้อง อยู่กลางๆทางเมื่อวานก็ย่างมาบ่เห็นแต่ก็ซ่อมอยู่เด้ บ่เห็น โอ้ยหนอขา ฮะพี่น้อง ก็เลยเน่า ก็เลยเฒ่า นี่จ้ะ <laughs> เอาได้อยู่จ้ะพี่น้องใส่กระตาจ้า กระตาก็มีแต่ใบใหม่หมุนคักหลาย เดี๋ยวหาอีกจ้ะ เห็ดอันทานกระเทาจ้ะพี่น้อง เห็ดทานก็เอาบ่ได้พ่อแต่เท่าๆมันหมุนอยู่ในอันมอดในอันนั่นแม่จ้ะมันบ่พ้นขึ้นมามันละบ่เห็นแม่จ้ะบัดนี้พ่อเพิ่นบานเพิ่นละพ้นบัดนี้ หาน้ำทางเมื่อล่ะจ้ะพี่น้องอย่าบ่เข้าป่าแล้วป่าตามป่านี่กะ เมื่อวานก็ได้หลายดอกอยู่ นี่บ่เข้าไปดอกจ้ะพี่น้อง <coughs> ไป หายางหาเมื่อลูกหาเอาดอกใหญ่ๆย่ามุนี่ละมันทาง พี่น้องดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องคนบ่เห็น <laughs> พาโอ้ยทั้งพุ่นก็มีจ้ะพี่น้องอีกสองดอกน้อยๆเดี๋ยวเด้อจ้ะพี่น้องอย่าอยู่ทั้งโพ้น นี่จ้ะพี่น้องอยู่สั้นๆจังซี่ล่ะจ้ะเย้าปีนขึ้นมา แล้วพี่น้องก็สินะไหนไหนรถสิไหน <laughs> ตกตายนั่นล่ะเออ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยตายมืนตกมืนตก โอ้ยโอ้ยตายกิ่งตก จ้ะพี่น้องได้สองดอกจ้ะงามๆเลย อันน่ะ ลงไปปะเนี่ยจ้ะพี่น้องโอ้ย ลงมาโลสิ นี่จะได้สามดอกใส่กระตาเราได้จ้ะยังบ่ได้ตัดขาดอกจ้ะ อ้าวเขียดก็ได้กบก็ได้ ขี่จักตัว กบขี่จักตัว <laughs> อาบรกี้เห็นล่ะ โอ้ยพี่น้อง มือนี้บ่หมานนะจ้ะพี่น้องแต่ก็ได้ แกงใหญ่อยู่จ้ะได้แกงใหญ่อยู่อันเป็นห้อยมึนๆจังสี่บ่แม่นห้อยคนนะจ้ะนี่ ห้อยมึนจังสี่คือเป็นห้อยสัตว์ที่มันแล่นขึ้นไปแล่นลงมากินน้ำมันลงมากินน้ำในคลองนี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ในคลองลึกๆมีน้ำอยู่เด้จ้ะ จ้ะ อัน กระย่างต่อจ้ะพี่น้อง ข้าพ่ออีกเนาะ น้ำมันข้างทางข้าเจ้าบ่เลี้ยวเห็นเบิดตอก อันซุ่มมันดอกน้อยๆมันหัวตะพ่นขึ้นมาก็มี <coughs> ไปต่อจ้ะ เอาได้บ่พี่น้องเอ้ย ลีตาข้าเจ้าพี่น้อง โอ้ ข้าเจ้าบ่เห็น นั่งพับเพียบใส่ย่างดีพุ่นละจ้ะพี่น้อง ปีนี้ ปีนี้ทางเย้าเห็ดออกบ่หลายจ้ะพี่น้องก็ก็พ่อได้เก็บเนาะ ออก พ่อเอาจอเอแจละจ้ะพี่น้องฝนฟ้าบ่ดีจ้ะตกมากกะตกพ่อซ้ำนั่นจ้ะพี่น้อง อันเหลืองๆอย่าเสียวออกได้จ้ะเด้อ เพราะว่า สัวสิได้เฮ็ดกะพอดี นั่นนั่นพอดีจ้ะเท่าคักก็เก่าค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็ได้แกงอยู่จ้ะพี่น้องเย้าก็ได้ ได้แกงอยู่จ้า จักใบไม้ใบไหลล่ะจ้ะ คนหลายคัก เขาเจ้าก็เอาม้ามานำมานี่ แล่นตำกันอยู่ ไป่ะจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะจ้ะพี่น้องเย้าก็สิเมื่อก่อนดอกจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้สิไปคุณสาสิพาไปช้อปปิ้งพะนะพะนะไปช้อปปิ้งน้ำมูแน่ก็ดีคือกันล่ะจ้ะอยากไปอยู่ช้อปปิ้งก็ได้เนาะจ้ะนะ <laughs> จ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า นี่จะได้อยู่จ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องจ้า